พ้นจากทุกข์ได้จริง
ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง
ทำกุศลให้ถึงพร้อม
ทำกุศลให้ถึงพร้อม
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
ทำจิตใจให้ใสสะอาด
ทำจิตใจให้ใสสะอาด
ปราศจากมลทิน
ปราศจากมลทิน
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย
มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น
มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น
อย่ารักษาความโลภ
อย่ารักษาความโลภ
มันให้ทาน
มันให้ทาน
อย่ารักษาความโกรธ
อย่ารักษาความโกรธ
มันรักษาศีล
มันรักษาศีล
มีจิตเมตตา
มีจิตเมตตา
อย่ารักษาความหลง
อย่ารักษาความหลง
มันเจริญ
มันเจริญ
สมถะ
สมถะ
วิปัสสนา
วิปัสสนา
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีความศรัทธา
ถ้าใจเรามีความศรัทธา
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ใจเรามีความเพียร
ถ้าใจเรามีความเพียร
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ใจเรามีสติ
ถ้าใจเรามีสติ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีสมาธิ
ถ้าใจเรามีสมาธิ
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ถ้าใจเรามีปัญญา
ถ้าใจเรามีปัญญา
ตาของเรานี่เหมือนงู
ตาของเรานี่เหมือนงู
หูของเราเหมือนจระเข้
หูของเราเหมือนจระเข้
จมูกของเราเหมือนนก
จมูกของเราเหมือนนก
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ปากลิ้นของเราเหมือนหมาบ้าน
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ตัวของเราเหมือนหมาป่า
ใจของเราเหมือนลิง
ใจของเราเหมือนลิง
เอาสติมัดติง
เอาสติมัดติง
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
จึงจะได้ถึงพระนิพพาน
อย่าเห็นแก่ตัว
อย่าเห็นแก่ตัว
อย่าโมปามา
อย่าโมประมาท
อย่าขาดสติ
อย่าขาดสติ
สมาธิมั่นคง
สมาธิมั่นคง
ดำรงความซื่อสัตย์
ดำรงความซื่อสัตย์
มีสัจจะต่อตัวเอง
มีสัจจะต่อตัวเอง
ยำเกรงต่อเทวดาฟ้าดิน
ยำเกรงต่อเทวดาฟ้าดิน
อย่ากินสินบน
อย่ากินสินบน
อย่าละคนด้วยคนชั่ว
อย่าละคนด้วยคนชั่ว
อย่ามั่วทางไปสู่อบาย
อย่ามั่วทางไปสู่อบาย
ทำกายวาจาใจให้สะอาด
ทำกายวาจาใจให้สะอาด
บุญต้องรีบหา
บุญต้องรีบหา
บาปต้องรีบละ
บาปต้องรีบละ
ทำใจสงบเย็น
ทำใจสงบเย็น
มีเมตตาเหมือนพระ
มีเมตตาเหมือนพระ
ย่อมชนะมาร
ย่อมชนะมาร
อยากร่ำรวย
อยากร่ำรวย
ต้องหมั่นให้ทาน
ต้องหมั่นให้ทาน
อยากรูปงาม
อยากรูปงาม
ต้องรักษาศีล
ต้องรักษาศีล
มีจิตเมตตา
มีจิตเมตตา
อยากพ้นภัย
อยากพ้นภัย
ในวัฏสงสาร
ในวัฏสงสาร
ต้องหมั่นเจริญ
ต้องหมั่นเจริญ
สมถะ
สมถะ
วิปัสสนา
วิปัสสนา
ผู้รู้
ผู้รู้
แสวงหาทางนิพพาน
แสวงหาทางนิพพาน
มนุษย์คนเดินวนโลกสงสาร
มนุษย์คนเดินโลกสงสาร
แสวงหาแต่ของสมมุติ
แสวงหาแต่ของสมมุติ
แสวงหาแต่ความทุกข์
แสวงหาแต่ความทุกข์
อันว่าความทุกข์สุข
อันว่าความทุกข์สุข
อยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ
ที่จิตใจไม่ใช่หรือ
ถ้าใจยึดถือ
ถ้าใจยึดถือ
ก็เป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
ไม่สุขใส
ไม่สุขใส
ใจไม่ยึดถือ
ถ้าใจไม่ยึดถือ
ก็เป็นสุข
ก็เป็นสุข
ไม่ต้องทุกข์ใจ
ไม่ต้องทุกข์ใจ
อะไรอะไร
อะไรอะไร
สำคัญอยู่ที่ใจ
สำคัญอยู่ที่ใจ
ของเรานี่เอ่ย
ของเรานี่เอ่ย
ลดละเลิกหลุดลอย
ลดละเลิกหลุดลอย
ปล่อยวาง
ปล่อยวาง
เป็นทางพระนิพพาน
เป็นทางพระนิพพาน
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
พระนิพพานอยู่ไม่ไกล
ใจเรารู้จักปล่อยวาง
ถ้าใจรู้จักปล่อยวาง
ดังนี้แล
ดังนี้แล
โอมมุนีมุนี
โอมุนีมุนี
มหามุนี
มหามุนี
สักยมุนี
สักยมุนี
สวาหา
สวาหา
โอมมุนีมุนี
โอมุนีมุนี
มหามุนี
มหามุนี
สักยมุนี
สักยมุนี
สวาหา
สวาหา
โอมมุนีมุนี
โอมุนีมุนี
มหามุนี
มหามุนี
สักยมุนี
สักยมุนี
สวาหา
สวาหา
โอมมณีเปมิหง
โอมมณีเปมิโหม
โอมอาหง
โอมอาหง
ปัจจกุลุ
ปัจจกุลุ
เปมาสิทธิหง
เปมาสิทธิโหม
โอมมณีเปมิหง
โอมมณีเปมิโหม
โอมอาเล
โอมอาเล
ปัจจานาติติ
ปัจจนาติติ
โอมอาเล
โอมอาเล
ปัจจานาติติ
ปัจจนาติติ
โอมนะโมพุทธายะ
โอมนะโมพุทธายะ
โอมนะโมธัมมายะ
โอมนะโมธัมมายะ
โอมนะโมสังฆายะ
โอมนะโมสังฆายะ
อิสวาสุ
อิสวาสุ
สุวิอะ
สุวิอะ
จิเจโลนิ
จิเจโลนิ
ตุสะ